กล้วยตากค่ะเพื่อน วันนี้จะมาแพ็คนั่งแพ็คกล้วยตากเนาะ วันนี้แพ็คหลายอย่างนะคะ แต่นี่ ตอนนี้จะแพ็คกล้วยตากนะคะพี่น้องตากกล้วยตากอะแพ็คไปมั่งแล้วนะคะอันนี้รุ่นรุ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องนะคะตากเอาไปกินต่างแดนจ้ะ กล้วยมีเองตากคันตากเองค่ะไม่ต้องไปซื้อพี่น้องนะคะเนี่ยค่ะ แพ็คเอาไปกินต่างแดนพี่น้อง อร่อย มันไม่สุกเกินไปไม่งอมเกินไปนะพี่น้องกล้วยไม่งอมเกินไปไม่ดิบเกินไปพี่น้อง งวดที่แล้วถุง ที่แพ็คนะคะมันสั้นเกินไปนะคะมันเล็กเกินไป อันนี้กำลังโอเคนะ แพ็คกล้วยตาก เอาไปกินในต่างแดนพี่น้องนี่อยู่ต่างแดนนะมันมันอยากได้พี่น้องมันอยากเวลาอยากอยากกินขึ้นมามันบ่มีให้กินได้พี่น้อง นะคะ ยายปาก็ตากโอ้ตากหลายวันนะพี่น้องเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ ตากกล้วยเป็นอาทิตย์เหมือนกัน ไม่ได้ตากแค่วันสองวันนะคือยายปาต้องเอาแบบมั่นใจเต็มร้อยอ่ะ มั่นใจว่ามันไอ้แห้งดีแล้วอะไรดีแล้วอ่ะนะคะ ถ้าไม่แห้งดีก็แม่แม่ไม่เอาออกเพราะว่ามันแดดดีนะพี่น้อง ยิ่งแดดดีมันมันเหนียวหนึบหนับนะคะ กินอร่อย เดี๋ยวไปจะแพ็คอีกรอบนะ เพราะว่าให้มันมั่นใจไม่ให้มีลมเข้านะคะ ถ้าถ้าลมยังมีมันจะพองนะถ้าลมไม่มีมันจะหยุดหยุดหยุดไล่ไปเงี้ยพี่น้องเห็นไหม เมื่อกี้มันก็มันก็ดูดออกนะแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะคะ ยายปาถึงเอาเอาอีกข้างหนึ่งพอไม่มั่นใจมันต้องดูตรงที่รอยรอยความร้อนอ่ะนะคะที่แพ็กอ่ะนะคะ แล้วก็ดูลมอ่ะยังมีลมอยู่นะคะยายปาก็เลยต้องแพ็กอีกรอบหนึ่ง นะคะ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ลมไม่เข้านะคะแล้วมันจะไม่มีเสียนะคะพี่น้อง อัดรีดตูดถุงก่อนนะคะพอมันเป็นแน่ เป็นแน่มันไม่ได้มาเป็นถุงนะคะยายปาซื้อมาเป็นม้วนนะคะเวลาจะไอ้นี่จะจะจะทำทีก็ต้องแพ็คเอาไอ้ รีดตูดถุงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไป นะคะ เรียงเอากล้วยเรียงเรียงลงไปนะคะ แล้วแต่คุณจะเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ยายปาตากเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยนะคะรุ่นหลังเนี่ยนะคะ นะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะถ้าถ้าลมไม่มีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะหยุดอย่างนี้เลยนะพี่น้อง นะเห็นไหมอันนี้ลมไม่มีนะคะ แปลว่าเขาไอ้ดูดลมออกอย่างดีเลยนะพี่น้อง ยายปางบอกว่าเวลาผักอะไรอ่ะเราเก็บมาสดๆอ่ะไม่ต้องล้างนะคะถ้าจะแพ็คไปกินต่างประเทศอ่ะเวลาเราจะกินเราค่อยออกมาล้างนะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างแล้วน้ำไม่แห้งจริงๆนะ เครื่องเนี่ย น้ำเต็มเลยนะคะเพราะว่าเขาดูดเขาดูดลมออกเขาต้องดูดน้ำออกเลยนะคะเห็นไหม นะคะ หนักนะเนี่ย สั่งสั่งถุงมา สามรอบแล้วนะคะ รอบที่สี่มาไม่ถึงพี่น้อง อันนี้ยายปลาเอามาใส่เฉพาะพวกของใหญ่ๆกล้วยพวกกล้วยพวกอะไรเงี้ยนะคะ ยังอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่จะมาใส่กล้วยต้มนะคะกล้วยต้มขนุนต้ม นะคะบอนต้ม <laughs> บอนแทบไม่ต้มหรอกจะเอามาแล้วก็มาฝานฝานฝานแล้วก็ใส่ใส่ถุงแพ็คไปเลยพี่น้องเพราะว่าต้องเอามา ถ้าจะต้มก็ต้องเอามาตาก ให้มันให้ให้ให้น้ำมันออกก่อนนะคะ ต้องให้น้ำหมักดีๆอ่ะนะคะ ว่าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เข้าไปก็คงจะไปไอ้ตัดบอนนะคะเอามาต้ม ต้มปอกต้มแล้วก็ต้องเอาไป ตากลมให้มันหมาดๆนะคะพี่น้อง ให้น้ำเขาไหลออกอ่ะ ถุงนึงนี่กินได้สองวันนะคะ ถามว่าไปเผื่อใครไหมก็ ก็มีมีติดไปบ้างนะคะถ้าว่าน้องๆเขามาหาน้องๆที่เคยเรียนกันมาหานะคะก็จะให้น้องเขาไปกิน น้องรักลูกรัก <laughs> ลูกรัก เขาก็รักยายปลาอย่างแม่เขานี่แหละนะคะดุดุได้คนเดียวมียายปลาดุได้เขาได้คนเดียวนะคะก็เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เขาไล่ลมออกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยตากเนาะ นะคะ ซื้อไหมคะกล้วยตากค่ะกล้วยตากค่ะ กล้วยตากค่ะหวานหอมชื่นใจนะคะ